สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพระศุกร์ที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 เมษายนถึง 10 พฤษภาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีเมษนะครับแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีเมษอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีเมษในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ในเรือนปัตตนิจนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ตลอดระยะเวลากว่า 25 วันชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษดาวพระศุกร์มาจาก2เรือนสำคัญก็คือเรือนการเงินแล้วก็เรือนปัตตนิแต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวโคจรตกในเรือนปัตตนิได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีฉะนั้นในช่วงนี้การเงินของคุณจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นเพราะก่อนหน้านี้การเงินสะดุดหามาหมดไปหามาจ่ายไปหรือหามาก็ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้การเงินของคุณจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นอย่างน้อยก็หาได้มากกว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างแน่นอนฉะนั้นการใช้จ่ายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ยังถือว่าดีและก็ลงตัวอยู่นะครับส่วนในเรื่องของความรักก่อนหน้านี้ในเรื่องของความรักก็ยังไม่ค่อยดีนักแต่พอดาวพระศุกร์เล็งที่ ราศีเมษของท่านมันก็จะดีขึ้นแต่มันก็ยังเป็นพินทุบาทเขาเรียกว่าดวงร้าวเรื่องความรักแต่มันก็ยังดีกว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาฉะนั้นในเรื่องของความรักก็ถือว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ยังพอคุยกันเข้าใจคุยกันรู้เรื่องถึงแม้มันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% ก็ยังถือว่ายังไม่เสียหายแต่อย่างใดคนที่ไม่มีคู่มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ครองนั่นเองนะครับฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีเมษก็ลองคอมเมนต์มาแล้วอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน1คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลาย ๆ ท่านเข้าใจวันเกิด เข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้ว ท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่า ท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนาย ตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาไม่เดา ไม่เมค ไม่มั่ว ไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ